มาแล้วครับเพื่อนๆขบวน 260 นะครับ รถไฟสายตะวันตกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแยกออกมาจากพุ่มไม้นะครับ ทางด้านขวานะครับ รถไฟสายตะวันตกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ ถ้าเป็นทางรถไฟสายใต้นะครับ ก็ มุ่งหน้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นสายตะวันตกเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวขบวน 260 นะครับ จะไปเข้าที่ประแจหมายเลข 10 นะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ ปู่ GEK 4038 ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปเข้าที่ประแจหมายเลข 10 ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางประธานนะครับ สายหลักนะครับ มุ่งหน้าเข้าธนบุรีนะครับ สำหรับขบวน 260 นะครับ เป็นขบวนรถนั่งธรรมดานะครับ เดินทางจากสถานีน้ำตกนะครับ เข้าสู่ ธนบุรีนะครับ วันนี้ล่าช้า 24 นาทีเลยทีเดียว ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวน 260 น้ำตกธนบุรี แล้วพบกันใหม่นะครับ